วันนี้นะครับผมได้แหวนหลวงพ่อโสธรมาหลายวงด้วยกันนะครับ ซึ่งเป็นแหวนยุคเก่านะครับที่มีการเล่นหาในอดีตเนี่ยค่อนข้างราคาค่อนข้างจะสูงนะครับ แต่ผมได้แหวนมาเนี่ยเป็นแหวนที่สภาพใช้นะครับ แต่เป็นแหวนที่ดูง่ายนะครับ ซึ่งแหวนหลวงพ่อโสธรที่ผมได้มาเนี่ยจะมีเนื้อเงินลงถมนะครับ ประมาณ 4 วงนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อลงยา 1 วงนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูแหวนกันนะครับ แหวนวงแรกที่ผมได้มาเนี่ยก็คือแหวนหลวงพ่อโสธรนะเนื้อเงินลงถมนะครับ ที่สร้างพศ 2497 นะครับแหวนนี้ก็เรียกบล็อกนิยมนะก็คือลักษณะเกศซ้อนนะครับโอเคนะครับ เป็นแหวนที่ดูง่ายนะครับ แต่เป็นแหวนที่ผ่านการใช้มานะครับ สร้างจากเนื้อเงินนะครับ และก็ลงถมนะครับ โอเคนะครับเรามาดูลักษณะแหวนกันนะครับ แหวนหลวงพ่อโสธรเนื้อเงินลงถมองค์นี้นะครับ ที่สร้างพศ 2497 นะครับ ถือว่าดูง่ายนะครับ เป็นลักษณะแหวนเก่าเงินเก่านะครับเห็นไหมครับ ลักษณะแหวนเนี่ยครับถือว่าผ่านการใช้มาอย่างหนักเลยนะครับ แต่ก็ถือว่าได้มาเดิมๆนะครับ โอเคนะครับ ลักษณะแหวนเนี่ยเป็นลงถมนะครับ เห็นไหมครับเป็นลักษณะเกศ2ชั้นนะครับ นิยมนะครับ แหวนรุ่นนี้นะครับ เพื่อนๆต้องจดจำพิมพ์แม่นๆนะครับ เห็นไหมครับ พระพุทธโสธรเนี่ยถือว่าคมมากๆเลยนะครับ ถึงเป็นแหวนที่ผ่านการใช้มานะครับ เป็นแหวนที่ดูง่ายนะครับ เล่นง่ายจบง่ายนะครับ แหวนหลวงพ่อโสธรเนี่ยที่สร้างพศ 2497 เนี่ยถือว่านิยมมากๆเลย แต่ก็หาพบเจอได้ยากแล้วนะแต่ปัจจุบันนะครับ โอเคนะครับ เมื่อก่อนก็เล่นหาถึงหลักพันกลางถึงปลายเลยนะครับ แหวนรุ่นนี้ถ้าสภาพสวยเดิมๆนะครับ โอเคนะครับ แหวนวงที่2นะครับ ก็เป็นแหวนลงถมเหมือนกันนะครับ ก็คือแหวนหลวงพ่อโสธรลงถมนะครับ ที่สร้างพศ 2500 นะครับ แหวนวงนี้สร้างประมาณ 2500 ถ้าได้มาเนี่ยสภาพสวยเดิมเนี่ยก็หลักพันกลางเหมือนกันนะครับ แต่แหวนวงนี้เป็นพระที่ผ่านการใช้มานะครับ เป็นแหวนที่ผ่านการใช้มานะครับ และก็เป็นแหวนลงถมนะครับ แหวนรุ่นนี้ผมได้มาด้วยกัน2วงนะครับ วงที่2นี่หนักเลยครับ เป็นแหวนที่ผ่านการใช้มาแทบไม่เห็นอะไรเลยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ส่วนวงแรกเนี่ยถือว่าดีหน่อยนะครับ ยังพอเห็นบ้างนะครับ แต่ว่าเป็นแหวนรุ่นเดียวกันนะสองวงนี้แต่วงนี้ถือว่าผ่านการใช้มาอย่างหนักนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูวงนี้กันนะครับ แหวนหลวงพ่อโสธรเนื้อเงินลงถมวงนี้นะครับ ถือว่าสร้างพศ 2500 นะครับ และก็ที่สำคัญเนี่ยยังมีการเล่นหาและการซื้อขายในปัจจุบัน ถ้าสวยๆก็หลักพันกลางเหมือนกันนะครับ แหวนวงนี้ถือว่าได้ผิวมาเนี่ยโอเคนะครับ ถือว่าสวยเดิมนะครับ แต่เป็นแหวนที่ผ่านการใช้มานะครับ แต่เป็นแหวนที่ดูง่ายนะครับ เพื่อนๆต้องจดจำพิมพ์ให้แม่นนะครับ ลักษณะเนื้อเงินเป็นลักษณะสร้างด้วยเนื้อเงินเหมือนกันนะครับ ทั้งสองวงเลยนะครับสองวงนี้เป็นแหวนรุ่นเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับ แต่อีกวงหนึ่งโอ้หมดเลยนะครับก็ใช้มาหนักมากๆเลย แต่เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ วงที่2นะครับที่ผมได้มาเป็นรุ่นพ.ศ. 2500 นะครับ โอเคนะครับ มาดูรุ่นวงที่4นะครับ วงที่4เนี่ยเป็นแหวนที่สร้างพ.ศ. 2506 นะครับ เป็นเนื้อเงินลงยานะครับ ลักษณะแหวนวงนี้ถือว่าสวยมากๆและสมบูรณ์จริงๆนะวงนี้ถือว่าสวยสมบูรณ์นะครับ ราคาเล่นหาก็อยู่ประมาณ1,000 กว่าบาทนะแหวนรุ่นนี้เป็นเนื้อเงินลงยานะครับ ด้านข้างเขียนว่าโสธรนะครับเนี่ยครับหลวงพ่อโสธรนะครับ พระพุทธโสธรนะครับ เป็นแหวนที่ดูง่ายนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับเห็นไหมครับเนื้อเงินเก่านะครับ แหวนรุ่นนี้จะสร้างประมาณพ.ศ. 2506 นะครับ โอเคนะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นเขาเรียกหลังหน้ากากนะครับแหวนรุ่นนี้จะสร้างประมาณพ.ศ. 2509 นะครับเป็นรุ่นหน้ากากเห็นไหมครับ แล้วก็เป็นเนื้อเงินลงถมเหมือนกันนะครับเป็นเหรียญแหวนที่สร้างเหมือนยุคเก่านะครับเหมือนรุ่นแรกนะก็คือพ.ศ. 2497 นะครับ โอเคนะครับ มาดูเหรียญแหวนกันนะครับเนี่ยครับเป็นเนื้อเงินลงถมเป็นแหวนเก่านะครับ พระพุทธโสธรเหมือนกันเห็นไหมครับเป็นแหวนเก่าเห็นไหมครับ แล้วก็ด้านหลังนี่จะเป็นหน้ากากนะครับจะเป็นหน้ากาก เป็นแหวนที่ดูง่ายอีกแหวนหนึ่งนะครับ โอเคนะครับเนี่ยครับธรรมชาติของแหวนเนี่ยครับ เป็นแหวนที่ผ่านการใช้มานะครับ แต่ก็เป็นแหวนที่ดูง่ายนะครับ โอเคนะครับผมมีด้วยกันตอนนี้มีกัน5วงนะครับสภาพ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสภาพพอสวยนะครับไม่ถึงกับสวยมากนะครับ แต่ก็เป็นแหวนที่ดูง่ายนะครับเป็นเนื้อเงินทั้งหมดเลยนะครับเป็นเนื้อเงินทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งทุกวันนี้นะครับก็พบเจอยากมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะแหวนพ.ศ. 2497 กับ 2500 เนี่ยถือว่าหาชมยากมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ส่วนตัวผมนี่5วงนี้ผมเช่ามาได้พร้อมกันจากรังเดียวกันนะครับ โอเคนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับขอให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากเช่าบูชาพระที่ผมมีอยู่นะครับพระเครื่องนะครับ ขอให้เพื่อนๆสแกน QR Code ไลน์ทักมาสอบถามได้นะครับ หรือโทรศัพท์มาสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ท้ายคลิปนี้นะครับ โอเคนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ